มีผู้ชายคนหนึ่งที่เอิร์กชอบมาก วันนี้กูดิวมา
จริงปะ
สองสี่สี่หกสองสี่ศูนย์แปด
เก้าหกเก้าแปดหก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมละโกหกไม่ใช่ผม
อะไรคะ
ไม่ใช่ผม
อะไรคะ
ผมไม่ได้ DM คุณ
อ้าว
ไม่ใช่ผม
ใครอะ
แม่ให้ดูไม่ได้จริงๆ
ขอดูหน่อย ใครเห็นนั่งเขินนานแล้วเนี่ย
นี่บอกตรงนะ นี่คุยกับผู้ชายคนหนึ่งมาสามสี่ปีละ
ไหนขอดูรูปหน่อย
อืมนี่ก็ยังไม่เห็นรูปเขาเหมือนกันว่าเขาหน้าตาเป็นไง แต่วันเนี้ยเขา DM มาว่าชวนออกเดท
แต่ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นเราจะมี
ไม่เคยเจอคุยมา
สามสี่ปี ก็เขาบอกเขาไม่ว่าง เขาบอกกล้องเขาพัง เอ้ยแต่วันเนี้ยเขาอะจะนัดฉันออกไปเดทวันนี้แหละ ที่จะเป็นวันที่ฉันมีแฟน
โอ๊ยออกมีแฟนออกมีแฟนทุกคนออกมีแฟนแล้ว
โอ้ยฉันตื่นเต้นอะฉันจะไปเดทอะ
แกไม่เคยเดทเลยเหรอ
ไม่เคย
ฮะ
ไม่เคยเลย ฉันทำตัวไม่ถูกฉันกลัว ฉันไม่กล้าไป
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวจะให้ฟังจากปรมาจารย์ที่ออกเดทบ่อยที่สุดเมย่าเล่า
ก็คือก็ออกเดทก็แค่ทำตัวสวยๆทำตัวหอมๆพูดคุยอะไรแบบเนี้ย
อุ้ย
เออ
พูดคุยเหรอพูดไม่เก่ง
แล้วมึงก็บอกว่า อะแล้วพี่โอมอะ
มองตาเขา
อุ๊ย
จ้องเข้าไป
อุ๊ย
คานเข้าไป เสียรุเลอร์
พี่เอิร์กและที่สำคัญนะ first impression อะสำคัญมาก
อืม
เราจะชนะใจผู้ชายได้ด้วยลุคและชุดของเราค่ะมา
ถูกต้องค่ะ
นี่
นี่ไงนี่ก็เลยแต่งตัวมาพร้อมแล้ว เพราะว่าเขาจะต้องชอบสาวแบบแก่นๆ
ไม่ได้
อ้าว
ที่ที่ไปเป็น feel แบบไหน
เป็น feel แบบสวน เป็น feel แบบ summer spring summer
ดอกไม้ดอกไม้
ใช่เฮ้ยถ้าอย่าบอกเขาใช้ฉันแต่งตัวโป๊พวกแกฉันไม่เอานะ
มันไม่โปเลย
ไม่มีอะไรโปน้องเอิร์ก
ไม่ไหวว่ะฉันสู้ไม่ไหวหรอก ฉันไม่กล้าไป
พี่เอิร์กไม่ต้องกลัว นี่มีชุดมาให้พี่เอิร์กอยู่แล้ว เพราะว่าชุดที่ใส่อยู่ตอนเนี้ยก็มาจาก SHEIN เห็นไหมล่ะ สวยมากปังมากเอ้ยเอ้ย
เออ
เอ้ย
เออ
เออเออเออ
น้อยตะตองน้อยตะตองน้อยตองน้อยตอง
เออ เออ
ไป
โอ้ยอย่าทำเป็นเล่น ฉันมาเดทอะเนี่ย
เดี๋ยวเป็นไงชุดที่จัดหาให้วันนี้
คือชุดอะ happy มาก แต่ขอถามคำหนึ่งเปลี่ยนชุดกันทำไม
เพื่อนเจ้าสาวไง
เออเผื่อเขาขอเราเป็นแฟนแต่งเขาแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ต้องมายินดีอยู่ในเฟรม
เออ
กระเป๋าเพื่อน
ฉันกลัวอะไรรู้ไหม กลัวผู้ชายหล่อนมาแล้วถามว่าชุดพวกฉันน่ะ ซื้อที่ SHEIN ใช่ไหม
อุ้ย
สมมติว่าผู้ชายหล่อนมาปุ๊บ แล้วเจออีฟ้าเนี่ย แล้วถามว่าเธอชุดเธอ ID อะไรโค้ดอะไร
อ่ะพี่ฟ้าเข้าใจได้ว่าเผื่อผู้ชายจะชอบอยากซื้อให้นี่ใส่
เออ
แล้วเพียวคือ
แม่ผัว
แม่
สมมติว่าเขามาปุ๊บเขาพร้อมขอแต่งแม่แฟนเขาเอาแม่มาเลย
อ่า
มาดูตัวหล่อน แม่เขาก็เผื่ออยากได้ชุดแบบนี้นี่เลย
อ๋อ อันนี้ชุดแม่เหรอ
เออ แม่ไม่รู้ว่าอยากซื้อเพราะอะไรรู้ไหม มันมีโค้ด badmixy ลด 15%แม่ก็บอกซื้อไว้ก่อน
เห็นไหมล่ะ
อ่ะ อันนี้ก็เข้าใจได้ อันนั้นเผื่อเราอยากใส่ อันนี้เผื่อไปเจอแม่
ใช่
อ่า
อันนี้อะไร
อันนี้
ในกรณี
ของพ่อแฟน
อยากจะเท่เหรอ
อยากจะเท่อยากจะแนวแบบว่าใส่เลกกิ้งรัดปีรัดไหลแบบนี้
เออ
เราก็สามารถที่จะใส่ชุดนี้ได้โดยที่เราใช้โค้ดของ Bad Mixy
เออ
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 อ่ะสาวอันเนี้ยเข้าใจได้นี่ผมนี่เอายังไงอะ
เออ
ป้าข้างบ้านจะไม่ชวนมาเลยเหรอ
เอ อ มันต้องมีญาติมีลาย
อ่ะก็ต้องมีญาติมีป้าข้างบ้าน
ต้องมีญาติ
เออ
ป้าข้างบ้านบางทีเขาแบบอยากได้เสื้อเยอะพอเผื่อเขาอยากได้รองเท้ากระเป๋า
อยากได้กระเป๋าเออ
ก็ใช้โค้ด badmixy ได้หมดเลยลด 15%จะเป็นกระเป๋าหรือรองเท้าเนี่ย
อุ้ย
ก็ได้เหมือนกัน
พี่เอิร์กผู้ชายหล่อน taste ดีจังเลยอ่ะ มีดอกไม้ดูมีความเป็น summer เหมาะกับชุดพวกเรามาก
ใช่
ฮะพวกพวกแกไม่รู้จักที่นี่มาก่อนเหรอ
พี่ออม
ไม่รู้สวยมากที่เนี่ย
เออ
ที่นี่ก็รักดอกลาลากูนไง
เป็นคาเฟ่เหรอ
เป็นคาเฟ่ร้านอาหารคือมีครบทุกอย่างสวนเสริญคือมีมุมถ่ายรูปเยอะมาก
หุย
ฉันชอบมาก
ดอกไม้เยอะจริงๆนะ
ตอนเนี้ย
แต่ตอนเนี้ยฉันรู้แล้วเป็น feel อะไรรู้ปะถ้าเขานัดหล่อนโรแมนติกขนาดนี้เยเอิร์กมีแฟน
อ่ะ
เยเอิร์กมีแฟน เยเอิร์กมีแฟนดักเอกเยเอิร์ก
พร้อมนะ
หอม
หนึ่งสองสามเฮ้
มึงไม่รู้ใช่ปะ
ไม่รู้
กูอะสคริปต์กับพี่อ้อมไว้ว่า วันเนี้ยไปเดทแบบเอิร์กมีแฟนวันเนี้ยใส่เสื้อผ้า SHEIN แต่กูบอกว่ามันธรรมดาไปพี่อ้อมมีผู้ชายคนหนึ่งที่เอิร์กชอบมาก
เออ
วันนี้กูดิวมา
จริงปะ แกพีกอะ
เอิร์กอะชอบมาก
แก
คือคนเนี้ยอีเมย่ารู้จัก คือทุกครั้งแบบแม่ดิวเขามาสิแบบถ่ายงานหนูอะอยากเจอ กูก็เลยจะบอกพี่เอิร์กกับพี่อ้อมว่า
อืม
เนี่ยเอิร์กวันเนี้ยเดี๋ยวเอิร์กอะเดทกับพี่อ้อมนะ แต่จริง ๆ แล้วอะกูจะสลับตัวเจ้าบ่าว
แก พีคมาก
เขาชอบขนาดไหน
คือเขาอาจจะชอบมันพูดให้หนูฟังว่า
เพราะว่าเขารู้จักเมย่าผู้ชายอะ
ใช่ผู้ชายรู้จักหนูเพราะหนูเป็นตัวแม่เก้งอะพี่มิกเนาะถ้าเรา
อ๋อ
เออ
ต้องพูด <laughs> เสนอตัวอะไรแบบเนี้ยคือพี่เอิร์กอะพี่เห็นเขาไม่ค่อยเคยคุยเรื่องผู้ชายคนไหนหรือเก้งคนไหนให้
อืม
เออ
ฟัง แต่คนเนี้ยเขารู้สึกอ๋อเพื่อนไม่ยากเหรอมาถามนู่นนี่นั่นก็เลยคิดว่าเขาคงชอบคงอะไร
ชอบมากค่ะ
ไหนอะแม่
แม่ใช่คนนั้นหรือเปล่า
หาไม่เจอเนี่ยอุ๊ย
ใช่ปะ
อุ๊ยใช่แน่เลยอะเขาบอกว่าจะใส่ชุดสีขาวใส่สีขาวมา match กันนี่ไง
เฮ้ย เขาตรงปกปะ
ฉันมองไม่เห็นเสือสั้นเหมือนกัน
ลองเข้าไปคุยใกล้ๆปะ
อันนี้ใช่พี่ในไอจีปะคะ
ใช่ครับ
พี่ตายเลยค่ะ น่ารักอ่ะ น่ารักกว่าใน DM อีกค่ะ พี่พาไปเลยปะคะหนูแล้วคุณพี่จากที่ไหนถ่ายไรปะคะ
ไม่ใช่เหรออันนี้พี่เห็นผอม
อ๋อ
ตลกเหมือนใน
เออ
DM เลย
ตลกเลยน่ารักไหมคะ
น่ารัก แต่งหน้ามาได้เหรอครับ
ไม่ได้แต่งค่ะ
กินอะไรมาหรือยัง
ยังเลยค่ะหิวพอดีเลย
ดื่มน้ำไหม
น้ำลายตุย
ไปกินน้ำก่อนไหม
พี่เป็นกันเองมากเลยอ่ะ
หนูน่ารักอ่ะ
ชุดหนูน่ารักไหมคะวันนี้เพื่อนหนูเลือกให้
น่ารักน่ารักปกสีน้ำตาลด้วยพี่ชอบ
อันนี้เมื่อกี้หนูวิ่งเป็นเด็กเล่นดินแถวนี้
คนที่พี่ DM ไม่ใช่หนูนะ
อ้าวแล้วใครอ่ะ
น่าจะผิด สองสี่สี่หกสองสี่ศูนย์แปด
เก้าหกเก้าแปดหก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมละโกหกไม่ใช่ผม
อะไรคะ
ไม่ใช่ผม
อะไรคะ
ผมไม่ได้ DM คุณ
อ้าว
ไม่ใช่ผม
คืออะไรวะคืออะไรหรอ
ก็แม่นัดเดทกับคนนี้ไม่ใช่หรอ เขินค่ะยายเอิร์กมีแฟน
คืออะไรนะ
ก็นี่เอ DM คุณไม่ใช่พี่
ไม่ใช่
อันนี้เป็นใคร
อันนี้มันน้องไม่ยาก
อ่า
รับผิดคนเมื่อกี้
ก็เออออกเดทกับเขาได้ข่าวว่าชอบเขาพี่ก็ไม่รู้ว่าจริงไหมก็อยากจะรู้
ไม่ยากมันชอบปากว่าหนูชอบน้อง
เอาแล้วน้องให้น้องเสียใจนะ
เอา
แต่หนูก็ชอบ
เนี่ย
อ่าฉันน่ะตั้งใจแล้วเพราะว่า วันนี้ไหนๆก็มาแต่งตัวสวย
เออ
อยากเดทแล้วเราใช้พี่อ้อมช้ำแล้ว พี่อ้อมก็เลยบอกว่าบนโลกนี้เออไม่ได้ชอบใครบ้างเลยหรอฉันก็แบบมีนะพี่อ้อม
โอ้ยสบายใจ
ตอนแรกไปหาน้องเบนน้องเบนมีงานนะ แล้วน้องเบนบอกว่าถามอะไรบอกว่ามาหาพี่เอิร์กหน่อยว่างเลย
โอ้ย
เอางี้ดีกว่านอกจากน้องๆ เพื่อนๆที่ติดตามพี่เอิร์กเนี่ยจะได้อิ่มตรงนี้แล้ว
อืม
มีความแบบเออเห็นพี่เอิร์กเขินๆมีมีความรักมีความแบบชื่นชอบน้อง
เออ เออ
อ่า
วันนี้เราก็ยังมีโค้ดไปของได้ไหม
เอาได้ ได้
เราก็ยังมีโค้ด badmixy มาลด 15%ถ้าคุณไปช้อปปิ้งใน
อ่า
SHEIN นะถ้าใครอยากได้ชุดแบบเรานะคะ
เออ
เราทิ้งโค้ดไว้แล้ว
ใช่
หลังจากนี้ก็ไปเดทกันค่ะ อุ้ยท้องแล้วด้วย
ขอบคุณนะน้องเบนอุ้ยน่ารักมากเลย
ขอเล่นเกมมองตาเจ็ดวิเขาบอกว่าถ้ามองหน้ากันเจ็ดวิเนี่ย เป็นวินาทีที่เราจะตกหลุมรักใครสักคน
คืนนี้ยอมแพ้แล้ว
ใช่ พี่ก็ขอให้จับมือกันด้วยได้ไหม
ไม่ได
นิด้เดียวขออนุญา
พี่มนต์ห่วงตัวพี่มนต์ห่วงตัวมาก
ต อ่ะ
สี่สามไปหนึ่งสองสามสี่
ไม่ลืม
อ่าเออไม่ลืมตา
ๆอันนี้เป็นคนตาเล็ก
อ่า
ไม่จริง
ขอข้ามเกมนี้แล้วกันมีเกมอื่น
ผู้ชายเขาพูดเลยว่า เราไม่ลืมตา
จริง
นี่นะ อันนี้นะ ให้กินกบเลยดีกว่า
โอ้โห
เก่งมาจากไหนก็แพ้หมดสเกนเธอ
อุ้ย
เร็ว
หลับตาหนึ่งสองมา
นุ้ยมันผิวหน้าเขามันละเอียดอะ
เพียงน่ารักไหม
เฮ้
ถ้าให้เป็นแฟนได้ไหม
ย ไม่พูดเองนะ แต่แล้วเราก็ต้องกลับบ้าน
อืม
อ่ะ หมดแล้ว
เศร้าเลยอะสิ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
ฉันเศร้าอ่ะฉันไม่มีอะไรจะทำเลยนะ
ไม่คือฉันเอาผู้ชายมาให้แล้วแต่สัญญาหน่อยได้ไหม
อะไร
อ่า
ว่ารอบหน้าจะซื้อชุด SHEIN เอง เพราะเผื่อผู้ชายเขาชวนดงชวนเดทอะไรอย่างเงี้ยแม่จะได้เตรียมพร้อม
ก็ได้
แต่ฉันมีเรื่องอะไรจะบอกอีกเรื่องหนึ่ง
อะไร
อ่า
พี่เอิงรู้หรือเปล่า เมื่อวันที่ 21 กุมภาที่ผ่านมา เขามีแฟชั่นรันเวย์ไลฟ์สดค่ะ
ใน SHEIN App หรอ
ค่ะ ใช่ผ่านแอป SHEIN เลย
ฟังนะ
พี่เอิร์กจะได้ดูสดๆเลยว่าชุดไหน คอลเลกชันไหน feel ไหนเหมาะกับพี่เอิร์กพี่เอิร์กได้ดูหรือเปล่า
ไม่ได้ดู
แต่ไม่เป็นไร เพราะที่เราใส่อยู่เนี่ย คือคอลเลกชัน Spring Summer
โอ้ย
โอ้ย
ว่าแล้ว
เราเป็นดาราไงเราเป็นแบบ
ดูด้วย
feel ตัวแม่เราแบบชุดก่อนใคร แต่ถ้าใครเนี่ย อยากได้ inspiration การแต่งตัวแบบ summer แบบเราแบบนี้นะคะเข้าไปดูได้เลยค่ะที่แอป
ค่ะ
SHEIN คุณจะได้นี่ Spring Summer เสื้อผ้าลายดอก เสื้อผ้าสีๆอย่างเงี้ย มีอีกมากมาย
ลดลดลด มากพี่สาว
และที่สำคัญก่อนที่คุณจะไปช็อปเนี่ย อย่าลืมค่ะ โค้ด badmixy นะคะ ได้ไปเลยส่วนลดเต็มๆ 15%ปังมากแม่
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นแม่ต้องช็อปแล้ว
แต่ชอบหมายว่าอันนี้มันเลอะดินแล้วไงเด็กมันเล่นไม่รู้เรื่องเด็กแถวนี้มันเล่นอะไรกัน
ดิน
หรอ
ดิน
ก็บอกไว้ว่า
ใช่
ดิน
เวลานัดผู้ชมผู้ชายเออไม่ต้องเอาตรงที่เขาแบบปลูกต้นไม้ปลูกอะไร
ห้ามแล้วแท้ๆเด็ก
อ่ะปาปาปาไปช้อปปิ้งกันดีกว่าแม่
ไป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 
ปาก เริ่มเลยเจ๊
โหลดแอปโหลดอะไร
เริ่มเริ่มเริ่ม
แหม่แหม่
แม่
อ๋อ
แหม่
โห
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
มันอิ่มความสุขจนล้นออกปาก
เอาใหญ่เลยนะ สลดออกปาก
นอนตะแคงยังไม่ได
นี่จะไม่ได้เลย
้หรอก
มันจะไหลออกทั้งหู
ออกจากหู
ไหลแล้ว
อันนี้
อ่ะ
คนต่อไปใครก็เชิญมาเลย